สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับด้วยการโจมตีของทั้งสองอาจารย์ดูเว่ยหลุนสามารถบอกได้อย่างไม่ต้องสงสัยว่าการโจมตีของใครแข็งแกร่งกว่าด้วยการมองเพียงครั้งเดียว อาจารย์คนอื่นๆที่อยู่บนเวทีสูงมีปฏิกิริยาปกติกับสิ่งนี้แต่แววตาของความตกใจฉายผ่านดวงตาของผู้อำนวยการหยานและเฉียนตัวตัว ร่างกายของอาจารย์ดูเว่ยหลุนเปลี่ยนเป็นสีทองซึ่งทำให้ปัจจุบันเขาดูเหมือนรูปปั้นยืนตรงที่แกะสลักจากทองคำอย่างไรก็ตามด้านหลังของเสื้อผ้าของเขาถูกฉีกออกจากฝ่ามือของพยัคฆ์ขาววิลาโลกันเผยให้เห็นแผ่นหลังที่แข็งแกร่งของเขานอกจากนี้ยังมีริ้วเลือดอีก5เส้นที่หลังของเขาวิญญาณพรหมยุทธ์ได้รับบาดเจ็บจริงหรือได้รับบาดเจ็บจากกลุ่มนักเรียนที่นำโดยใครบางคนที่อยู่ในระดับวงแหวนวิญญาณ3วงอย่างนั้นเหรอนี่เป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงอาจารย์คนอื่นๆเริ่มตระหนักถึงแรงโน้มถ่วงของสถานการณ์แต่ละคนต่างก็ท้อถอย โดยธรรมชาติแล้วอาจารย์โจเย่เป็นหนึ่งในผู้ชมจำนวนมากในการต่อสู้ดวงตาของเธอมืดลงทันทีเมื่อเธอดูฉากนี้แม้ว่าเธอจะไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่พยัคฆ์ขาววิลาโลกันก็ได้ทำร้ายอาจารย์ดูเว่ยหลุนอย่างแท้จริง เธอตระหนักถึงการฝึกฝนของอาจารย์ดูเว่ยหลุนและเธอมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนไม่ต้องการเสียหน้าในสถานการณ์เช่นนี้ดังนั้นบาดแผลที่หลังของเขาต้องเป็นของจริงการแสดงออกในปัจจุบันของผู้อำนวยการหยานดูน่าเกลียดมากเขาหันไปทางเฉียนตัวตัวแต่ก็พบกับเฉียนตัวตัวที่ดูไร้เดียงสาจ้องมองกลับมาที่เขา เจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ผู้อำนวยการหยานลดเสียงลงแต่ก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ดุร้าย เฉียนตัวตัวยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าดูเหมือนรู้เรื่องหรือเปล่าคนเหล่านี้เป็นนักเรียนจากคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของท่านข้าจะไปรู้เรื่องนี้กับพวกเขาได้ยังไงผู้อำนวยการหยานท่านคงไม่ได้พยายามที่จะผิดสัญญาของท่านใช่ไหม ผู้อำนวยการหยานตะคอกและออกจากเวทีสูงพร้อมกับแสงกระพริบร่างของเขากระพริบอีกครั้งและเขาก็หายไปเมื่อทุกคนมองมา ขณะที่เขาเฝ้าดูผู้อำนวยการหยานจากไปเชียนตัวตัวก็ยิ้มเขาไม่ได้หัวเราะออกมาแต่มีสีหน้าที่พอใจเผยให้เห็นว่าตอนนี้เขามีความสุขมากแค่ไหน ผู้อำนวยการเฉียนผู้อำนวยการหยานทั้งสองคนรู้ผลแล้วงั้นเหรอฟ่านหยูมีสีหน้าสงสัยขณะที่เขาเดินไปหาเฉียนตัวตัวด้วยความงงงวยจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีเฉียนตัวตัวน่าจะแพ้แต่ดูเหมือนว่าเฉียนตัวตัวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พูดว่าไปกันเถอะข้าเป็นคนที่มีมาตรฐานทางศีลธรรมสูงดังนั้นเราจึงไม่สามารถละเลยการปรากฏตัวของเราได้แม้ว่าเราจะภูมิใจในตัวเองก็ตามอย่างไรก็ตามข้าต้องบอกว่าฟ่านหยูคราวนี้เจ้าได้พบต้นกล้าที่ดีจริงๆเราจะต้องพึ่งพาเจ้าเด็กคนนี้สำหรับแผนของเราข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะทำอะไรเจ้าไม่สามารถปล่อยให้เด็กคนนั้นกลายเป็นศิษย์หลักของคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้เจ้าได้ยินการเดิมพันที่ข้ามีต่อผู้อำนวยการหยานแล้วใช่ไหมฟ่านหยูกระซิบพูดขึ้นว่าผู้อำนวยการเฉียนท่านกำลังบอกว่าเราชนะเฉียนตัวตัวยิ้มอย่างสู้ซนและพูดว่าเห็นได้ชัดไปกันเถอะด้วยเหตุนี้เขาจึงออกจากเวทีสูงในพริบตาและหายไปจากสายตาอย่างรวดเร็วภายในสนามประลองร่างกายสีทองของอาจารย์ดูเว่ยหลุนได้กลับคืนสู่สภาพปกติแล้วอย่างไรก็ตามในปัจจุบันเขาดูประหลาดใจและไม่เชื่อบนใบหน้าของเขาแสงวูบวาบผ่านดวงตาของเขาขณะที่เขามองไปที่หัวยูเฮาและหวังตงที่กำลังดิ้นรนเพื่อหนีจากอ้อมกอดของกันและกันแม้แต่เขายังไม่กล้าเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงอย่างไรก็ตามความเจ็บปวดที่แผดเผาจากด้านหลังของเขาทำให้เขานึกถึงทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาว่าเป็นเรื่องจริงใต้หัวบินดิ้นรนลุกขึ้นยืนและช่วยจูลู่ขึ้นมาจากชุยเยจี้วิ่งไปที่ด้านข้างของพวกเขาอย่างตื่นเต้นแล้วส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่ตอนนี้หัวอยู่เฮาและหวังตงมีสีหน้าหดหู่บนใบหน้าของเขาพวกเขาไม่ได้เห็นบาดแผลของอาจารย์ดูเว่ยหลุนแต่พวกเขาสามารถบอกได้ว่าพวกเขาแพ้จากใบหน้าที่มีความสุขของคู่ต่อสู้พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าทักษะการหลอมรวมวิญญาณที่เรียกว่าเส้นทางทองคำของพวกเขาได้ทำอะไรไปบ้างแต่การพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้พวกเขางงงวยอย่างแท้จริงหัวอยู่เฮารู้สึกผิดหวังเนื่องจากเขาไม่สามารถปะทะกับการโจมตีของใต้หัวบินได้ในที่สุดเขาอยากจะดูว่าการโจมตีอย่างเต็มที่ของเขาได้หวังตงจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้หรือไม่อาจารย์ดูเว่ยหลุนยังคงเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาของโรงเรียนซือไหลเคอร์หลังจากที่ชะงักไปชั่วครู่เขาก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอย่างรวดเร็วอีกครั้ง รอยยิ้มขมขื่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาคิดอยู่ในใจว่านี่มันน่าอายจริงๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าดีมากพวกเจ้าทุกคนทำได้ดีมากเสียงของอาจารย์ดูเว่ยหลุนดังขึ้นทำให้ทั้งสองทีมสงบลงและหันไปมองเขา อาจารย์ดูเว่ยหลุนพูดอย่างงงๆว่าข้ารู้สึกประหลาดใจมากที่อันดับการฝึกฝนของพวกเจ้าสามารถมาถึงระดับนี้ได้ในฐานะน้องใหม่ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองทีมของพวกเจ้ายังสามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณนี้ได้ข้ารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของทักษะการหลอมรวมวิญญาณของพวกเจ้าเป็นการส่วนตัว ในขณะที่เขาพูดเขามองอย่างเย็นชาไปที่ผู้ตัดสินที่อยู่ไม่ไกลเกินไปถ้าไม่ใช่เพราะความผิดของผู้ตัดสินเขาจะต้องเปิดเผยหลังของเขาให้ฝูงชนได้เห็นหรือไม่ ผู้ตัดสินลดศีรษะลงอย่างละอายใจไม่กล้าสบตากับอาจารย์ดูเว่ยหลุนอาจารย์ดูเว่ยหลุนพูดด้วยเสียงทุ้มว่าตอนนี้ข้าจะประกาศผู้ชนะรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แบบแพ้คาดออกของการประเมินน้องใหม่พวกเขาคือด้วยเหตุนี้เขาจึงหยุดชั่วคราวหลังจากนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นและชี้ไปทางทั้งสามคนของทีมหัวยูเฮาและพูดเสียงดังว่าหวังตงเซลเซลและหัวยูเฮาฝูงชนทั้งหมดลุกฮือขึ้นทันทีทีมของใต้หัวบินไม่ใช่คนเดียวที่ไม่กล้าเชื่อหูของตัวเองแม้แต่อาจารย์ที่อยู่บนเวทีสูงก็มีสีหน้าตกใจจากสิ่งที่พวกเขาเห็นทีมที่ชนะน่าจะเป็นทีมของใต้หัวบินอย่างแน่นอนเพราะพวกเขาสามารถทำร้ายอาจารย์ดูเว่ยหลุนได้ทันทีที่มีคนคิดว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนใช้ตำแหน่งของเขาเพื่อแก้แค้นความอับอายที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานหรือไม่ไม่นั่นเป็นไปไม่ได้ผู้อำนวยการอีกสองคนก็ดูการแข่งขันก่อนหน้านี้เช่นกันดังนั้นอาจารย์ดูเว่ยหลุนจะละเมิดตำแหน่งของเขาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาได้อย่างไรนอกจากนี้อาจารย์ดูเว่ยหลุนยังเป็นที่รู้จักอยู่เสมอว่าเขาเป็นอย่างไรหลังจากดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการการศึกษาของด่านด้านนอกเป็นเวลาหลายปีเขาไม่เคยทำผิดพลาดแม้แต่ทั้งสามคนของทีมหัวยูเฮาก็ค่อนข้างไม่แน่ใจพวกเขาทั้งสามมองหน้ากันและเซลเซลมองไปที่หัวยูเฮาและหวังตงขณะที่เธอกระซิบว่าเราชนะแล้วหวังตงถามอย่างไม่มั่นใจว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนประกาศแชมป์หรือรองแชมป์หัวยูเฮายิ้มและกล่าวคำสุดท้ายว่าดูเหมือนว่าเราจะชนะจริงๆขณะที่ทั้งสามคนของทีมหัวยูเฮาค่อยๆยอมรับความจริงที่ว่าพวกเขาชนะ ทั้งสามคนของทีมใต้หัวบินก็ยังไม่เต็มใจที่จะยอมรับโดยไม่สนใจว่าร่างกายของเธอจะอ่อนแอแค่ไหนจูลู่ก็ไม่อยากยอมแพ้และพูดขึ้นว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนทำไมพวกเขาถึงชนะเราคือคนที่ควรจะชนะจูลู่อยู่ทันทีเมื่อเธอเผชิญหน้ากับออร่าที่ทรงพลังของเขาอย่างไรก็ตามการมองที่ไม่มั่นใจในสายตาของเธอนั้นชัดเจนสำหรับผู้พบเห็นแม้ว่าใต้หัวบินจะไม่ได้เอ่ยคำใดๆออกมาแต่เขาก็เม้มริมฝีปากแน่นและจ้องตรงไปที่อาจารย์ดูเว่ยหลุนโดยไม่มีเจตนาที่จะยอมแพ้อาจารย์ดูเว่ยหลุนระงับความขุ่นเคืองในใจของเขาอย่างรุนแรงขณะที่เขาคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ข้างในข้าอายตัวเองแล้วต้องอธิบายขั้นตอนว่าข้าอายแบบไหนด้วยเหรอให้พวกบ้าอย่างไรก็ตามอาจารย์ดูเว่ยหลุนมีความอดทนทางจิตใจอย่างมากในฐานะรองผู้อำนวยการศึกษาสำหรับร้านด้านนอกหลังจากรู้สึกหดหู่เพียงชั่วครู่เขาก็กลับมาสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วและเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ทำอะไรไม่ถูกบนใบหน้าของเขา เขาพูดขึ้นว่า ข้าต้องบอกว่าพวกเจ้าทุกคนโดดเด่นมากข้าเสียหน้าเพราะข้าประเมินความแข็งแกร่งของทักษะการหลอมรวมของพวกเจ้าต่ำเกินไปข้าไม่สามารถโทษคนอื่นสำหรับความผิดนี้ของข้า ข้าจะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการอนุญาตให้พวกเจ้าทุกคนเห็นหลังของข้าในวันนี้ เมื่อเขาพูดเสียงหัวเราะก็ดังออกมาจากเวทีสูงทันที แน่นอนว่าต้องยอมรับว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนมีเสน่ห์อย่างมาก ด้วยประโยคง่ายๆเขาก็กำจัดความลำบากใจของตัวเองได้แล้ว นอกเหนือจากการถ่อมตนแล้วอาจารย์ข้างบนยังยกย่องเขาด้วยซ้ำหากเป็นพวกเขาในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาจะสงบสติอารมณ์ได้เหมือนที่อาจารย์ดูเว่ยหลุนทำได้หรือไม่ อาจารย์ดูเว่ยหลุนกล่าวต่อว่าข้ารู้ว่าทุกคนจะมีข้อสงสัยอยู่ภายในใจ ถ้าข้าไม่อธิบายทุกอย่างให้กระจ่าง ก่อนอื่นข้าต้องขอยืนยันคำพูดก่อนหน้านี้อีกครั้ง ข้าไม่ได้พูดผิดผู้ชนะเลิศได้แก่หวังตงเซียวเซียวและหัวอยู่เฮ้า พวกเขาต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพื่อให้ได้รับชัยชนะในการประเมินน้องใหม่ของปีนี้ และพวกเขาคู่ควรกับตำแหน่งในฐานะแชมป์ คำพูดซ้ำคำประกาศก่อนหน้านี้ทำให้การแสดงออกของทั้ง3คนของทีมใต้หัวบินดูน่าเกลียดยิ่งขึ้น อาจารย์ดูเว่ยหลุนกล่าวต่อว่าทุกคนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในฐานะอาจารย์ข้าต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อป้องกันการเสียชีวิตของนักเรียนใหม่ที่โดดเด่นทั้งสองฝ่ายต่างใช้ทักษะการล้อมรวมวิญญาณกันดังนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองผู้อำนวยการจะตัดสินผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับการโจมตีของทั้งสองทีมด้วยร่างกายของข้า ข้ารู้ว่าข้าได้รับบาดเจ็บจากพยัคฆาวิลาโลการของใต้หัวบินและจูลู่ดังนั้นพวกเขาควรได้รับชัยชนะอย่างไรก็ตามข้าขอถามพวกเจ้าทุกคนในฐานะวิญญาจารย์ การป้องกันของข้าอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเขาใช้ทักษะการหลอมรวมกัน แต่มันก็ยังคงเป็นการหลอมรวมระหว่างวิญญาจารย์3วงแหวนและวิญญาจารย์2วงแหวน ถ้าพวกเขาสามารถทำร้ายข้าโดยตรง แม้ว่าข้าจะใช้พลังวิญญาณเพื่อป้องกันตัวเอง ข้าก็อาจลาออกจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการได้เช่นกัน ความโกรธและความไม่พอใจในดวงตาของใต้หัวบินค่อยๆหายไปเมื่อเขาฟังคำพูดของอาจารย์ดูเว่ยหลุน ในฐานะวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนวิญญาณ8วง ทักษะการหลอมรวมวิญญาณของพวกเขาจะทำร้ายเขาได้อย่างไร นั่นเป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงจริงๆ อาจารย์ดูเว่ยหลุนกล่าวต่อว่าด้วยเหตุนี้ทุกคนน่าจะเดาคำตอบสำหรับคำถามนี้ได้ เหตุผลที่พยัคฆาวิลานโลการสามารถทำร้ายข้าได้ ก็เพราะว่าข้าใช้พลังวิญญาณของข้าเพื่อป้องกันทักษะการหลอมรวมอื่น หวังตงและหัวอยู่เฮ้าข้ายังไม่รู้จักชื่อทักษะการหลอมรวมของพวกเจ้า ในฐานะคนที่ใช้ทักษะการหลอมรวมเป็นการส่วนตัวข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะรู้ว่ามันชื่ออะไร หวังตงหัวเราะเบาๆพูดว่าอาจารย์ดูเว่ยหลุนท่านเป็นคนแรกที่รับทักษะการหลอมรวมของเรา นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ใช้มันในการต่อสู้จริง หลังจากทดสอบมัน อาจารย์ดูเว่ยหลุนค่อนข้างประหลาดใจ เมื่อมองไปที่พวกเขาได้พูดว่าข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นคนแรกที่รับมัน แล้วข้าจะรู้ชื่อมันได้ไหม หวังตงพยักหน้าพูดว่าแน่นอนอยู่เฮ้า เจ้าบอกเขา หัวอยู่เฮ้าจ้องไปที่ใต้หัวบินที่อยู่ห่างออกไปจากนั้นพูดช้าๆด้วยเสียงที่สงบว่าทักษะการหลอมรวมของเราเรียกว่าถนนทองคำท่ามกลางความสุขใสที่เหี่ยวเฉา อาจารย์ดูเว่ยหลุนจ้องมองลงไปด้านล่างและมีร่องรอยของความตกใจแวบผ่านดวงตาของเขามีร่องยาว30เมตรลึกครึ่งเมตรปรากฏขึ้นที่สนามประลองซึ่งมีประกายแวววาวสีทองระยิบระยับที่ไม่สามารถปกปิดได้ภายใต้แสงตะวัน ก่อนหน้านี้อาจารย์ที่อยู่บนเวทีสูงให้ความสนใจกับผลลัพธ์ของการต่อสู้เท่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่สังเกตเห็นถนนสีทองแพรวๆหลังจากที่หัวอยู่ห้าวพูดถึงมันถนนสีทองทอดยาวไปจนถึงจุดที่อาจารย์ดูเว่ยหลุนยืนอยู่ อาจารย์ดูเว่ยหลุนพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ข้าต้องยอมรับว่าทักษะการหลอมรวมของพวกเจ้าเป็นหนึ่งในทักษะที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาความจริงที่ว่าพวกเจ้าทั้งสองคนสามารถปลดปล่อยพลังได้มากขนาดนี้ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของพวกเจ้าได้เกินขอบเขตความรู้ของข้าเกี่ยวกับทักษะการหลอมรวมวิญญาณแล้วข้าเชื่อว่าอัตราความเข้ากันได้ของพวกเจ้าสูงมากแน่นอนด้วยเหตุนี้เขาจึงหันกลับไปหาทั้ง3คนของทีมใต้หัวบินและพูดว่ามีเพียงเหตุผลเดียวที่พยัคฆ์ขาววิลานโลการของพวกเจ้าสามารถทำร้ายข้าได้ก่อนที่การโจมตีของพวกเจ้าจะมาถึงข้าข้าถูกโจมตีโดยทักษะถนนทองคำหลังจากนั้นการโจมตีของพวกเจ้าก็มาถึงข้าความสามารถของทักษะการหลอมรวมวิญญาณเป็นความลับของวิญญาจารย์เพราะฉะนั้นนั่นคือทั้งหมดที่ข้าสามารถพูดได้เกี่ยวกับการโจมตีของพวกเจ้าตอนนี้ผู้อำนวยการอีก2คนก็อยู่ที่นั่นเช่นกันและข้าเชื่อว่าพวกเขาสามารถบอกได้ว่าใครมีทักษะที่เหนือกว่าจากความผันผวนของพลังวิญญาณของข้าในทันทีที่ข้าโดนโจมตี พยัคฆ์ขาววิลานโลการของพวกเจ้าก็มีความแข็งแกร่งมากในสถานการณ์เช่นนั้นพวกเจ้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากพวกเจ้าต้องการชนะพวกเจ้าจะต้องสามารถหลบถนนทองคำของพวกเขาให้ได้แต่อย่างไรก็ตามพวกเจ้าต้องหยุดชะงักหลังจากโดนทักษะวิญญาณของเซียวเซียวกล่าวอีกนัยหนึ่งพวกเจ้าคงไม่สามารถหลบมันได้ภายใต้สถานการณ์เหล่านั้นพวกเจ้าจะต้องแพ้อย่างแน่นอนหลังจากโดนแสงของทักษะถนนทองคำของพวกเขาเอาละข้าพูดได้แค่นี้การประเมินน้องใหม่สิ้นสุดลงแล้วการประชุมน้องใหม่จะจัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้และทีม3อันดับแรกจะได้รับรางวัลในขณะที่เราจะแบ่งพวกเจ้าเข้าเรียนใหม่ในปีแรกของพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าชนะอย่าหยิ่งผยองถ้าพวกเจ้าแพ้อย่าท้อถอยนี่เป็นสิ่งจำเป็นหากพวกเจ้าต้องการปรับปรุงพวกเจ้าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นในน้องใหม่ปีนี้ข้าไม่ต้องการให้การแข่งขันนี้มีผลต่อการเติบโตในอนาคตของพวกเจ้าเอาละมาจบกันเถอะด้วยเหตุนี้อาจารย์ดูเว่ยหลุนจึงหันกลับไปและรีบออกจากพื้นที่ประเมินทันทีร่างกายของใต้หัวบินแกว่งเล็กน้อยเขาสามารถหลีกเลี่ยงการล้มได้ด้วยความช่วยเหลือของจูลู่ความดื้อรั้นและความเย่อหยิ่งที่เคยเต็มใบหน้าของเขาถูกกวาดล้างไปด้วยความไม่เชื่อและความไม่เต็มใจอย่างรุนแรง ข้าแพ้ข้าแพ้แล้วจริงๆข้าพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้สองคนที่มีการฝึกฝนที่ต่ำกว่าข้าเป็นไปได้อย่างไรมันเป็นไปได้อย่างไรสายตาของหัวอยู่ห้าวนั้นดีมากซึ่งทำให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของใต้หัวบินได้อย่างชัดเจน ความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ยากจะอธิบายได้เกิดขึ้นในใจของเขา และทันใดนั้นเขาก็พบว่าการเอาชนะใต้หัวบิน ด้วยความรู้สึกมั่นใจที่สุดของเขา ดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ดีมากในการได้รับการแก้แค้น เราชนะเราคือผู้ชนะ เสียงโห่ร้องของเซียวเซียวและหวังตงดังขึ้น และทั้งสองก็คว้าตัวหัวยูเฮาและโยนเขาขึ้นไปในอากาศ3 คน 1 ทีมในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นตัวแทนของการประเมินน้องใหม่ แต่ใครคือแกนกลางที่แท้จริงของทีม เซียวเซียวและหวังตงตระหนักดีว่าใครไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังอันทรงพลังของหวังตงและเซียวเซียวได้แสดงออกมาอย่างสมบูรณ์ในระหว่างการแข่งขันหลายครั้งดึงดูดความสนใจของอาจารย์ทุกคนอย่างไรก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่เพราะการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาและทักษะการช็อกทางจิตวิญญาณรวมถึงความเข้าใจในสนามรบและการเคลื่อนไหวของเขาในจุดสำคัญของการต่อสู้ของพวกเขาและทักษะการหลอมรวมของหัวยูเฮาและหวังตงพวกเขาจะมีวันนี้ได้อย่างไรจะถึงตำแหน่งแชมป์ในปัจจุบันได้อย่างไรโดยรวมแล้วความแข็งแกร่งของหัวยูเฮานั้นอ่อนแอมากแต่แม้แต่วิญญาจารย์สองวงแหวนก็ไม่สามารถทำได้ดีไปกว่าเขาโดยไม่คำนึงถึงมิตรภาพของพวกเขาหวังตงและเซียวเซียวต่างก็ชื่นชมเขาอย่างแท้จริงหัวยูเฮามีทั้งพรสวรรค์และความขยันขันแข็งอย่างน่าอัศจรรย์แต่มีเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้ถึงความจริงนั้นอาจารย์โจยี่ออกจากเวทีสูงแล้วและกำลังวิ่งไปหาพวกเขาขณะนี้อาจารย์ที่เข้มงวดตลอดเวลาดูเหมือนตื่นเต้นเหมือนเด็กๆขณะที่เธอกอดทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาและส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่อาจารย์ที่ดูแลชั้นเรียนของใต้หัวบินได้เดินไปที่ทีมของพวกเขาเพื่อปลอบใจทั้ง3คนอย่างไรก็ตามการแสดงออกบนใบหน้าของใต้หัวบินไม่ได้เปลี่ยนไปเลยในบางครั้งเขาก็มองไปที่ทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาอย่างดุร้ายพร้อมกับกำหมัดแน่นและพูดว่าคราวหน้าข้าจะไม่แพ้แน่ผลการประเมินน้องใหม่รอบสุดท้ายแพร่กระจายไปทั่วทั้งโรงเรียนเร็วมากอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาตัดสินใจที่จะข้ามการขายปลาย่างอีกครั้งเขาเดินเข้าไปในป่าข้างๆหวังตงเซียวเซียวเป่ยเป่ยและถังหยาเขาย่างปลาให้กับพวกเขาเป่ยเป่ยและถังหยาไม่คิดว่าทั้ง3คนของทีมหัวยูเฮาจะกลายเป็นแชมเปี้ยนพวกเขาล้มเลิกแนวคิดเมื่อได้ยินว่าจะมีวิญญาจารย์3วงแหวน3คนเข้าร่วมการแข่งขันแบบแพ้คัดออกและถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบากแต่หัวยูเฮาก็สามารถทำให้พวกเขาประหลาดใจอย่างมาก หวังตงเจ้ายังต้องการเข้าร่วมสำนักถังของเราหรือไม่ถังหยานึกถึงความปรารถนาของหวังตงที่จะเข้าร่วมสำนักถังหลังจากที่เธอกินปลาย่างเสร็จแล้วหวังตงรีบพยักหน้าและพูดว่าต้องการสิข้าอยากเข้าร่วมมากๆถังหยาหัวเราะคิกคักพูดว่าเอาละเมื่อพวกเจ้าสามารถเป็นแชมเปี้ยนได้แล้วเจ้าสำนักคนนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนคำพูดของข้าได้ข้าอยากจะให้เจ้าเข้าร่วมสำนักถังเหมือนที่ข้าเคยสัญญาไว้เซียวเซียวแล้วเจ้าล่ะเจ้าสนใจเหมือนกันหรือไม่เซียวเซียวกระพริบตาได้พูดพึมพำว่าสำนักถังงั้นเหรอเป็นยังไงถังหยาตอบว่าถูกต้องสำนักถังสำนักถังของเราไม่มีผลประโยชน์อะไรมากมายที่จะมอบให้เจ้าหากเจ้าเข้าร่วมแต่เราให้ความสำคัญกับศิษย์ของเราทุกคนสำนักถังของเราจะมอบเทคนิคลับทั้งหมดให้กับลูกศิษย์เพื่อให้พวกเขาฝึกฝนอย่างแน่นอน เซียวเซียวยิ้มและพูดว่าเข้าท่าดีตกลงข้าจะเข้าร่วมกับพวกเจ้าด้วยไม่ว่าในกรณีใดข้าไม่มีสำนักที่ข้าผูกมัดอยู่พี่สาวถังหยาข้าต้องการเรียนรู้เทคนิคการเดินเท้าที่หยูเฮาใช้ ถังหยาพยักหน้าอย่างสุภาพและพูดว่าไม่มีปัญหาข้าจะสอนให้พวกเจ้าทั้งสองคนเมื่อเรากลับไปแม้ว่าเธอจะดูไร้กังวลแค่ไหนแต่ตอนนี้เธอก็มีความสุขมากไม่จำเป็นต้องสงสัยในความแข็งแกร่งของหวังตงส่วนใหญ่ที่ว่าทำไมทีมของหัวยูเฮาถึงสามารถเป็นแชมป์ได้ก็เนื่องมาจากความแข็งแกร่งของเขาในทางกลับกันพรสวรรค์ของเซียวเซียวไม่ได้แพ้หวังตงเลยแม้แต่น้อยเธอมีวิญญาณยุทธคู่ถังหยาไม่เคยคิดว่าเธอจะตกลงที่จะเข้าร่วมสำนักถังได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ในความเป็นจริงเหตุผลที่เซียวเซียวยินดีที่จะเข้าร่วมสำนักถังเป็นเพราะหัวอยู่เฮาได้หวังตงแต่ถังหยาไม่รู้ทักษะการหลอมรวมที่หัวอยู่เฮาได้หวังตงได้ปลดปล่อยออกมานั้นน่าทึ่งสำหรับเธอมากยิ่งเธออยู่กับพวกเขามากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งประทับใจพวกเขามากยิ่งขึ้นเท่านั้นความแข็งแกร่งของรูปลักษณ์ของหัวยูเฮานั้นด้อยกว่าหวังตงมากแต่ความสงบนิ่งและความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ของเขาเป็นสิ่งที่หวังตงไม่มีเซียวเซียวเชื่อว่าในอนาคตหัวยูเฮาจะไม่ด้อยไปกว่าหวังตงเลยแม้แต่น้อยและการได้อยู่ร่วมทีมกับพวกเขาจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนของเธอหรือเพื่ออนาคตของเธอก็ตาม เพื่อนที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นในโลกของวิญญาจารย์และเซียวเซียวเคยชินกับวิธีการต่อสู้ที่ไร้กังวลและไม่ถูกยับยั้งของการใช้การตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮานอกจากนี้พวกเขาทั้ง3คนยังได้รับการประสานงานซึ่งกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆถ้าพวกเขาสามารถเข้าไปในลานภายในของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้พวกเขาจะต้องอยู่ด้วยกันอย่างน้อย10 ปีหากพวกเขายังคงทำงานร่วมกันเช่นนี้ทีมของพวกเขาจะมีความแน่วแน่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้เมื่อพวกเขาออกจากโรงเรียนซือไหลเคอร์อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดเซียวเซียวก็ยังคงเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่คิดถึงอนาคตของเธอและมีเพื่อนที่เธอสามารถไว้วางใจได้เธอไม่ได้คิดลึกเกินไปเกี่ยวกับความจริงของการตัดสินใจเข้าร่วมสำนักถังในอีกด้านหนึ่งของสมการถังหยาสามารถหาสมาชิกคนอื่นได้อย่างสะดวกสบายด้วยการต่อรองราคามหาศาลณตอนนี้สำนักถังได้กลายเป็นสำนักที่มีสมาชิก5คนซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม2เท่าแม้ว่าพวกเขาจะอายุไม่มากแต่ในที่สุดสำนักถังก็มีขนาดเพิ่มขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ